เฮ้ยได้ห้อง super weapon แล้วเว้ย โอไมวาโมเฮียเคนชิโร่คิงมายาโอเค1พันธมิตร1ลิเบียเอ้ย เรียกว่าโซเวียตดีกว่าครอบคลุมกว่า มา
Packed up and ready.
free for all นะครับ
Ready to roll.
ตีกัน3ฝ่าย
Squared away. Sir, yes, sir.
ไอ้เฮียอย่าแหลกสิอย่าแหลกสิ ให้กูได้ถ่ายบ้างเฮีย เล่นไป 3-4 ตาแม่งได้ถ่ายไม่กี่ตา
Construction complete.
แหลกชิบหาย
New construction options.
เฮ้
Destination Vehicle ready.
Building.
Commander. On our way, sir.
ตั้งรับก่อนเลยเ ล่น 2 ฝ่าย
On our way, sir.
Construction complete.
ไม่รู้แม่งจะล่อเราเมื่อไหร่
New construction options.
ต้องระวัง
Building.
Vehicle ready.
เพราะข้างในมันอันตราย
On our way, sir. On our way, sir.
Construction complete.
วนดูรอบ
Ready to roll.
ๆมานี่
Bound forward.
Building.
สร้างลงแร่ไป
Unit reporting.
Construction complete.
Securing position.
ใครออก unit เร็วกว่าก็ได้เปรียบอะ
Building.
แบบอย่างนี้ หมาตัว
Training.
เล่นกับคนต้องเช็ค
Construction complete. Unit ready.
Unit reporting.
ต้องเช็คคู่ชก
Construction complete.
High speed, low drag.
ควยเลสอ่ะเหี้ย <laughs> อะไรวะอ๋อไม่ได้หมายถึงกูสีเขียวโอ เคขอบใจ
Destination, Commander?
มากที่ระบุ
Let's go.
ไม่งั้นเท่ากับมึงด่าทั้งห้องฮะ เดี๋ยว เฮ้ยอะไรวะมึงตีกันแล้วเหรอ ทำไมได้ยินเสียงปืนอ่ะ
New construction options.
ได้ยินเสียงปืนอ่ะ
Building.
เมื่อกี้เลื่อนเมาส์ผ่านได้ยินเสียงปืน มึงลอกแล้วเหรอ รีบน้อยไอ้สัตว์ เดี๋ยววาง
Building.
pillbox ก่อน
Construction complete.
โอ้นี่ไงนี่ไง โอ้โอเคโอเคเจอละเจอละ
Unit lost. Construction complete.
กูเจอที่มาของเสียงละ Air Force Command
New construction options.
อะไรวะ
Building.
Hi you Hi ใครวะ Hi กูป่ะวะ Hi Fuck you อ้าวอ้าวอ้าวเฮีย Hi ครูอ้าวเฮียตกลงคนไทยหรืออะไรเนี่ย มั่วไปหมด
Training.
เฮ้ยแม่งล่อกันว่ะอ๋อแม่งด่ากัน เฮีย
Unit ready.
แม่งเกิดใกล้กัน
Construction complete.
ชิบหาย รอกันเองไอ้นี่ก็ไม่กล้า เข้า GI ตั้งฐานอยู่
Unit ready.
ให้มันตีกันไป
Cannot deploy here.
กูสร้าง
New construction options.
เดี๋ยวแม่งหันมาล่อกู
Unit ready.
ระหว่างนี้ แกนแคนนอน
Building.
ดูอ้าวไอ้เหี้ยชมพูถอย
Unit ready. Insufficient funds.
อ๋อไม่ได้หมดแต่มันถอย
Construction complete.
เหี้ยตังหมด
Hello, sir.
ไปเก็บเพชรก่อน
Okay, it's in the bank. Unit reporting.
<laughs> ชิบหาย
Ready to soar.
เราจะไปแจมดีไหมวะ
Boosters.
ศึกครั้งนี้ไม่ใช่ศึกของเรา
Take the high road.
เอางี้ดีกว่าให้มันตีกันให้เละ
Pushing away.
เรารอลาดมันดีกว่า
Up and over.
รอลาดใครก็ตามที่ชนะ
Up and over.
<laughs> ดีดีดีเราจะไม่ต้องไปไล่ไถทั้งสองทัพ ฉลาดไว้ก่อน
Unit reporting. High speed, low
ตัดสะพานตัด
Unit ready.
drag.
สะพาน เดี๋ยวดูในเรดาร์นะเพื่อนสีชมพูมันตีกันแน่ ลงไฟฟ้า แกนแคนนอนลงเลยเราเล่นเกมลับก่อน เฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกไอสัตว์ ตัดสะพาน เขมรซิงอซอง <laughs> นิ่งเลยเว้ย ไอ้ทัพชมพูแม่งคงไปตั้งหลัก
Unit ready.
ถอยตั้งหลักแน่ๆ
Building.
พังยาก สะพานแม่งเหนียวจริง โอเค กลั
High speed, low drag.
บบ้านเราตั้งรับ
Securing position.
ไม่ต้องไปไถตรงนั้นก็ได้
Securing position.
มาหลบด้านหลัง
Got a clear view, sir.
Rocketeer สบายแล้วแค่นี้ ต้นเกมตั้งรับแค่นี้พอ ใช้ Rocketeer
Check out the view.
ฝูงเล็กๆ มาไอสัตว์ เฮ้ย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 โอ้โห
Construction complete.
ไอเหี้ยแม่งส่ง conscript เข้าไปล่ออย่างนี้เลยอะ <laughs> เน้นจำนวน เฮ้ย เอาได้ด้วยว่ะ เย็ดเค conscript VSGI สามบั้งอะ เชี่ยฝูง conscript เก็บฝูง GI ได้อะ ไอสัตว์ เน้นจำนวนเอามองไม่เห็น
Unit ready.
โอ้มองไม่เห็น มองไม่เห็น อยากไปดูอะ ขอเป็นนักข่าวหน่อย Sky Report Sky Report มาแล้ว ไอ้เหี้ยเหลือแต่ซาก <laughs> เห็นแต่ซากคน
I'll take the high road.
ขอบินเฉียดหน่อยวะ บินเฉียดหน่อยเว้ย เอ้ยแม่ง
Construction complete.
โอ้ถล่มฐานแล้ววะ ควย เอาเฮ้ยเราไม่แจมเราไม่แจมเราไม่ขัดขวางครับไอ้เหี้ยแม่งยิงฐานใหญ่
Unit ready.
Up and over.
เฮ้ยมันหนีมันหนี ไอ้เราบินดูเฉยๆถล่มไปดิเอาดิกูไม่ว่าอะไรซะหน่อย เอาดิเอาดิกูมาเปิด map เฉยๆแค่อยากจะเชียร์มวยไม่ใช่อะไร
New construction options.
เออแม่งล่อกันเองเว้ย
Building. Unit ready.
super weapon ไม่สร้างอ่ะออก unit มาเกมเร็วใส่กัน เฮ้ยไอ้ฝ่ายแดงมันก็ อ๋อไอ้คนมันยิงทะลุกำแพงไม่ได้ มันเลยถอย นี่ไงเลือดไม่ลดมันต้องไปเอารถถังมา ไอ้เหี้ยมีคนเปิด map ว่ะ heavy มาคันเดียว heavy คันเดียวสู้ GI ไม่ไหวหรอก เดี๋ยวกูรอเอา prism tank ไถแล้วกัน
Unit ready.
วิธีบ้านๆ
Construction complete.
พื้นฐานสุด
Low power.
ๆเดี๋ยวเรารอแดกจากไอ้คนที่ชนะ
On hold. Cancelled.
Yes, sir. Good to go. Got a clear view, sir.
มานี่
Pushing away.
เดี๋ยวเราเปิด satellite แล้ว มองเห็นทุกอย่าง
Unit reporting.
เบิกเนตร
Construction complete. Unit ready.
ไป
Building.
แร่เพชร มึงมาเก็บแร่เพชรสิวะไอ้รถแร่นาโง่ไอ้เหี้ย ไป สั่งแล้วแม่งไม่ทำตามทำแค่คันเดียว โอ้โหกองทัพอันเกรียงไกร
Unit ready.
มันไม่ลง Battle Lab กันเลยเว้ย ไอ้ชมพูได้เปรียบมาก มันมีโดดล่ม ถึงว่าแม่งไปสมกำลังมาจากไหน แม่งเกิดใกล้ที่โดดล่ม ได้เปรียบ สัตว์อะ
Unit ready. Construction complete.
มุมแม่งได้เปรียบอะเนี่ย
Low power.
<laughs> Low power อีก
Building.
เนี่ยเสียเปรียบเรื่องไฟฟ้ามากเลย ดูดิรถแร่เพียบ
Unit ready.
Conscript
Construction complete.
กูว่ามึงเละแน่ถ้ามึงไม่รีบสร้าง ลงรถถังก็ไม่มี เสียเปรียบมาก ฝ่ายนั้นแม่งมีกระโดดร่ม
Building.
กู สร้าง
Unit ready.
Weather Machine เอ้ยอย่าพึ่งดีกว่าเดี๋ยวตกเป็นเป้า
Building. On hold.
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
Cancelled.
ถ้าสร้างปุ๊บมันจะเบนเข็มมาที่เราเลย
Construction complete.
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง สร้าง Grand Cannon ดีกว่า
Building. Force shield ready.
Destination, Commander?
เอ้ยเล่นรถนมว่ะ
Unit ready.
My truck is อ้าวฐานใหญ่ไปละอ๋อไม่ใช่มันพับหนี มันพับฐานใหญ่หนีว่ะ
Warning, nuclear silo detected.
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันสร้างนิวเคลียร์เว้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ละไม่ได้ละ
Unit ready.
มันสร้างกูก็ต้องสร้างบ้างอะ เนาะ
Our base is under attack.
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Construction complete.
แม่งมาล่อกูแล้วไง แม่งมาล่อกูแล้วไง
Repairing. Our base is under attack.
เฮ้ย ทะลึ่งบ้อง
Repairing.
Grand Cannon แม่งยิงฐานตัวเอง เลวจริงๆ
Building.
Weather Machine ก่อน
Vehicle ready. Tanks are filled. I'll take the high road.
ไอ้เหี้ยแม่งมาล่อกู
Unit ready.
เดี๋ยวกูจัดการ
Igniting boosters.
กูตัดกำลังมันก่อน
I got 'em.
ต้องทำอะไรสักอย่างละ ไม่งั้นแม่งโดดลงฐานกูเรื่อยๆ มันเอาฐานใหญ่หนีไปแล้ววะ เดี๋ยวกูเคลียร์งี้ ก่อน
Unit ready.
มึงลืมหรือเปล่าว่ามีกูอยู่ด้วยเนี่ย แต่มัน worry กันแค่สองฝั่งนะครับ เพราะมันอยู่ใกล้กัน เฮ้ย มันมานี่ว่ะ
Unit lost.
เอา เชี่ยชิบหาย
Unit ready.
ไม่เป็นไร
Building.
ปล่อยพังไป ปล่อย พังไปมันป้องกัน
Unit lost. Building.
มาละ มาละ
Unit reporting. On our way, sir. Destination, Commander? Securing position. Good to go.
เก็บกล่องสิวะ
Unit firepower upgraded.
เข้ามาตายให้หมด
Unit ready.
เดี๋ยวกูเอา Harrier ไปทิ้ง bomb ชัวร์สุด
Building. Unit promoted.
ลุงงี้เล่นเกาหลีดีกว่า
Construction complete. Unit ready. Our base is under attack.
Rocketeer ไอ้ที่แม่งโดนฐานตัวเอง
Repairing. Construction complete. Unit ready.
New coordinates processed.
ต้องไปจัดการไอ้เหี้ยนี้ก่อน
Intensifying light trajectory.
ต้องไถแล้วต้องไถแล้ว
Unit ready.
ไอ้ชมพูแม่งเหิมเกริมไอ้เหี้ยแม่งมาตั้งฐานแยก ฉลาดไอ้สัตว์
Unit ready.
แม่งลี้ภัย <laughs> โลหิงญา
Unit ready.
โอเค เอ้าทำไมมึงไม่ไปเก็บแร่ล่ะ
Of course.
ทำงานไอ้ สัตว์
Unit ready.
Rolling with the Chrono Convoy. Dioptic manifold.
ยิงทิ้ง
Unit lost.
ไถฐาน แม่ง
Our base is under attack.
Magnifiers activated.
Unit ready.
โอ้ย รถระเบิดไอ้สัตว์
Unit ready.
รถขนนม
Repairing.
แม่งล่อ Grand Cannon กูไปละ
Unit ready.
Check out the view. Pushing away. Dioptic manifold.
Unit ready.
จัดการเลยไหม เข้ามาไม่ได้หรอกแมงมุม
Unit ready. Unit ready.
ฝ่ายแดงมาว่ะ แม่งถล่มกัน
Compensating for terrain flux.
ให้ฝ่ายแดงตั้งตัวกันดีกว่า กูล่อฝ่ายชมพูก่อน
Readjusting
Unit ready.
ล่อแม่งก่อนดีกว่า
stabilizers.
โอ้โห
Construction complete.
ชิบหายหมด โอเค ยังไม่เข้า ไม่มีคันไหนโดนเข้า รอดหมด ยิงพังหมด ยิงรถแรมก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปไปซึมเราเปราะมา
Warning, nuclear missile launched.
ชิบหายแม่งยิงละ
Unit lost.
แม่งยิงกูปะวะ ยิงใครวะ ยิงกูนี่ไอ
Our base is under attack.
สัตว์
Unit lost.
ได้มึงเอางี้ใช่ไหม
Go anywhere. Vehicle ready.
Construction complete.
มึงเอาอย่างนี้ใช่ไหม มึงเอากูใช่ไหมงั้นกูฐานใหญ่มึงไอสัตว์
Unit promoted.
มึงยิงนิวเคลียร์ใส่กูเหรอฮะ ยิงนิวเคลียร์เหรอ
Unit promoted.
คุยคุยคุยใช่ไหมจัดให้เขาไป มึงเสียกำลังไปเยอะจากการบวกครั้งนั้น ไถแม่งเลย
Unit promoted.
คุยไรเหรอ
Unit lost.
คุยไรเหรอ
Unit promoted.
นี่ไงนี่ไง คุยนี่ไง ก่อนจะพังเอาให้คุ้ม
Unit lost.
เอาให้คุ้ม Battle Lab เหลือแต่ Battle Lab
Unit lost.
เหี้ยแม่ง ชิบหายหมด
Building.
Yes, sir.
ชิบหายหมด เทสลา ดีดีดี
Rockets all fired up. Pushing away.
ไถแม่ง เดี๋ยวกูสร้างฐานก่อน
Fired up.
มึงรอเดี๋ยว
Boosters.
Ore miner under attack.
เอาเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
Unit lost.
I can go anywhere.
อือหือมึงทำอย่างนี้ไม่ได้นะ GI
Construction complete.
มึงให้กูทำมาหากินก่อนดิ โอ้ยสัตว์
New construction options.
ยิงแม่งให้หมดเออดีดีดี ขับรถฐานหนี <laughs> ไว้ชีวิตไว้ชีวิต
Building.
โคตรเฮียเลยแม่ง อะไรของพวกมึง เก็บแร่ไป
Unit promoted.
ยิงทิ้ง
Construction complete.
ยิงจนบั้งขึ้น
Riding high. Got no place to hide.
อย่ามาแย่งแร่กูไม่เอา <laughs> เดี๋ยวมึงวิน
Lightning storm ready.
Lightning Storm พร้อม
Building.
รอไอ ชมพู
Select target.
มึงนิวเคลียร์กูเหรอ
Warning, lightning storm created.
มึงนิวเคลียร์กูเหรอ ฮะ
Construction complete.
ทะลึ่งบ้องละ แตกหมด เหลือแค่โรงไฟฟ้าโง่ๆ
Building.
แม่งล่อกันเอง
Repairing.
หาตรงแม่งล่อกันเองนี่แหละ
Building.
สร้าง pillbox เพิ่ม ศาสตร์ คนไทย โคตรจะไทยเลย
Construction complete.
ยิงทิ้ง ยิงทิ้งเลย
Unit promoted.
กาก เอากาก แม่ง toxic ทั้งคู่ไอ้เหี้ย กูไม่เข้าข้างใครแล้ว
New construction options.
กูล่อคู่เลย
Building.
Fuel tanks are filled.
กากควยอ่ะ แม่งด่าเป็นอยู่สองคำอ่ะ โคตรไทยเลย
Unit promoted.
อายุไม่น่าจะเกิน20
Construction complete.
เหลือลงทหารไว้ให้เขาหน่อย เหลือไว้ เหลือ ไว้
Unit ready.
เหลือลงทหารไว้ให้เขา แกล้งมัน แกล้งมัน กากควย
Building.
ลงรถถังผมแม่งแหกหมดเลยเสียดาย เฮ้ยแต่
Unit ready.
unit เราอยู่เยอะมาก
Wired for destruction.
ไป
Nothing wasted.
ตอนนี้เราเกรียงไกรที่สุด
Unit firepower upgraded.
เราทรงอำนาจสุดแล้ว
Rockets in the sky.
อ้าว แม่งขายทิ้งว่ะ
Unit ready.
Steady flow.
ไป ทับสีแดงไปไหนแล้ววะ อันนั้นแหละย้ายสัตว์ย้ายย้าย เดี๋ยวเลี้ยงไว้ก่อน เลี้ยงไว้ก่อน
Construction complete.
เฮ้ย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 เยอะเยอะ
Unit ready.
แมงมุมว่ะ แมงมุมเปิด map ว่ะ
Got a clear view, sir.
มาดิควยอ้าเปรี้ยวเปรี้ยวซะด้วย
New construction options.
ต้องใช้ Pillbox
Unit ready.
ใช้ Pillbox จัดการแมงมุมเนี่ย
Building.
Unit reporting.
เอารถถังไปแนว หลังเลยอันตราย
Bound forward.
Construction complete. Training.
กด GI เอ๊ะเฮีย อย่าเอา GI อย่าเอา
Unit ready.
GI
Cancelled.
Rocketeer ดีกว่า บินเหนือฟ้าได้เปรียบกว่า
Unit ready.
ล
Building.
งเยอะๆ
Unit ready.
ไม่ต้องรถถังหรอกไม่เป็นไร
Construction complete.
Battle Lab
Building. Unit ready.
รอบฐานเลย555อะไรวะ
Insufficient funds.
ไอ้เหี้ยแม่งเอารถแร่ยิงฐาน
Unit ready.
แม่ง
Check out the view.
ไอ้
Ready to soar.
แม่งเอารถแร่ยิงฐานนี่สัตว์
Unit ready.
ล่อใครดีวะ กูแย่งคิวมันดีไหมอ่ะกูดูกูยืน ดูไอสัตว์ไอสัตว์
Unit ready.
เฮ้ยไอแมงมุมแม่งเหิมเกิมแล้วไอ้เหี้ย ไถแมงมุมไถแมงมุมมันก่อน ไอกากไอ้เหี้ยแม่งไม่มีตังค์ซ่อมมั้งนะ โดนตัดงบหมดแล้ว
Riding high.
Unit promoted.
ยิงแมงมุมมันทิ้ง
Construction complete.
นูบ โอเคไอสีแดงกดยอมแพ้ไปละ
Player defeated.
Take the high road.
Lightning storm ready.
เฮ้ยไอ ชมพู
Unit ready.
โอเคเอาอยู่ พิวบอกเอาอยู่เจ๋ง
Unit ready.
เจอแมงมุมให้ใช้พิวบอก
Riding high.
ป้อมสอยวะ
Up and over.
อ้าวขายหมดเลยเหลือแต่ทหาร กูอุตส่าห์กลัวป้อมสอยมึง
Player defeated.
เรียบร้อยจบ
You are victorious.
จุดจบ toxic ส่วนกูสายลัด เลวระยำสุดๆ Father Sex Dog โอมาโมมันจบแล้ว <laughs> เจ้าตายแล้ว คิงมายาโอเคแม่งด่าทุกแมตช์เรื่องปกติครับเจอจนเป็นเรื่องปกติแล้วกูไม่พูดแล้ว เชิญกันตามสบายเลย ขอบคุณครับ